ตอนนี้ เรามาว่าพนักงานรัฐไม่ได้ละ ตอนนี้มันกลับด้านแต่ผมว่ามันไม่ใช่มันอยู่ที่ เราไปคุยกับใครมาเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของรัฐต่อนะสมัย รัฐบาลสมัยก่อนต้องยอมรับว่าหน้าแบบไม่แบบไม่เข้าหน้าถ้ากูจริงๆกูไม่อยากไปเลยอะไรเงี้ยถ้ามีเรื่องที่สำนักงานเขตหรืออะไรมันช้าไปหมดอ่ะมันดูเหมือนเราไปของานแต่ณปัจจุบันมันไม่ใช่ณปัจจุบันเปลี่ยนแล้วผมการันตีได้จากทุกสำนักงานเขตที่ผมไปสำนักงานเขตที่ดิน สถานีตำรวจมีตำรวจด้วยครับกู <laughs> มีอยู่ขึ้นโรงพักบ่อย <laughs> ตำรวจ โรงพยาบาลยังไม่ใช่แต่โรงพยาบาลโอเคเคสเขาเยอะหมอเขาเครียด pressure มันเยอะโรง พยาบาลรัฐไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐที่ผมไปบ่อยเนี่ยคือโรงพยาบาลรัฐที่เขาเปิดอีกส่วนหนึ่งเหมือนเอกชนน่ะ อันนั้นคือไม่ใช่สำหรับคนประชาชนทั่วๆไปเขาจะมีโรงพยาบาลรัฐที่เสียตังค์อันนั้นโอเคผมก็เรียกว่าเอกชนแล้วกันอันนั้นผมนับนะโรงพยาบาลผมยังไม่นับ ตม.ผมนับ เดี๋ยวผมเล่าต่อนะครับเดี๋ยวผมเล่าต่อ ทีนี้นี่แหละเด็กวัยที่กำลังบอกว่าเนี่ยให้จูงให้เดินตามเด็กไปเนี่ยให้ฟังเด็กมันพูดอ่ะอย่าไปเถียงอย่าไปค้านเนี่ยเหรอ แบบเนี้ยเหรอแก้ปัญหาผมไม่ได้เลย ผมก็เลยคุยกับแฟนว่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปสถานทูตกันก่อนเช้าผมไปสถานทูตเข้าไป very nice มาก very nice มากนะครับแก้ปัญหาให้แบบเขาก็ไปของเขาอ่ะปั๊บปั๊บเสร็จผมก็นั่งรออยู่ข้างนอกนั่ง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 ดูสักพักเขากวักมือเรียก เอาให้กูเข้าไปในสถานทูตเหรอ <laughs> ผมไม่ได้มีเรื่องอะไรดิคือมึงดูกูไปสถานทูตกูแต่งตัวอย่างเงี้ย เนี่ย คือผมไปแบบนี้ไงผมก็เดินอยู่ข้างนอกไงผมไม่ได้มีกิจเขาบอกเข้ามาเข้ามา เอาเข้าไปนั่งข้างในเข้าไปนั่งข้างในวะข้างในมีแอร์เข้าไป พอไปได้ก็ได้มานั่งรอเขาสแตมป์เอกสารทีนี้เขาต้องไปขอเอกสาร เพื่อมันเป็นเอกสารเพื่อยืนยันตัวตนว่า นางสาวคนนี้ที่ไม่มีนามสกุลเนี่ยคือคนเดียวกับคนนี้นะที่มีนามสกุลในพาสปอร์ตเล่มนี้เล่มนี้เป็นเอกสารยืนยันมาจากสถานทูตสแตมป์โป้งออกมาผมก็ได้ใบนี้มาละ เอาใบนี้ไปไหนอ่ะเอาไปตม.ครับผมก็ไปตม.ต่อพอไปตม.ปั๊บก็เหมือนเดิมตม.ก็จะเจอคนมารับหน้ารับคิวนั่นแหละก็อายุพอๆกับเด็กก่อนๆนี่แหละ แต่โอเคตม.ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรไปปุ๊บเขามาทำอะไรครับพี่อ๋อเนี่ยจะมาย้ายวีซ่านี่อันนี้มีใบเปลี่ยนมีอะไรมาปุ๊บปั๊บเขาก็ดูเออพี่ ใบเปลี่ยนก็โอเคนะแต่ไอตอนข้ามด่านทำไมพี่ตีท่องเที่ยวมาพี่มาทำที่นี่ไม่ได้นะคะพี่ต้องไปทำที่ อะไรนะ สะพานใหม่อ่ะพี่ต้องไปทำที่สะพานใหม่นะแล้วก็คือคุยกันอยู่สักพักหนึ่งก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินเข้ามาน่าจะเป็นหัวหน้าของในนี้แหละเขาก็เดินมามีอะไรคะ แล้วเขาก็มานั่งคุยเว้ยเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้อ๋อโอเคเขาก็คุยเขาก็มาถามอะว่าเอกสารเป็นมาอะไรยังไงผมก็เล่าให้ฟังแบบเนี่ยข้ามมาก็ไม่รู้หรอกเขาตีมาก็ตีไปสงสัยคนก็เยอะพี่เอางี้เขาก็บอกนะ เดี๋ยวพี่จัดการให้เดี๋ยวพี่ติดต่อตม.นู่นให้ ไอ้เหี้ยเขาหยิบเอกสารไปเข้าไปในห้องยกหูแวบเดียว แล้วเขาก็เรียกกวักมือเรียก พี่ประสานไปทางนู้นแล้วนะใช่ข้อมูลในคอมก็ตีว่าเป็นท่องเที่ยวแต่เดี๋ยวพี่แก้ไขให้ เย็ด เย็ดเฮ้ยไม่ต้องเด็กเลียงตัวใหญ่มาเองเลยเว้ยไอ้เหี้ยเขามีหน้าที่มาเคลียร์ปัญหาเช็ดแก้ปั๊บปั๊บอ๋อโอเคเดี๋ยวพี่ทิ้งเบอร์นี้ไว้นะแล้วก็ยังไงอ่ะ จะมาเปลี่ยนอ่ะเขาก็จะมีการจองเขาจะมี QR code ให้คุณก็เข้าไปจองคิวตรงเนี้ยจองคิวได้วันไหนแล้วก็คุณก็มาเช็ด ผมก็เข้าไปจองตามคิวอ่ะแล้วบอกเดี๋ยวตอนบ่ายโทรมาเช็คพี่อีกทีนะว่าเอกสารเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวโทรมาอีกทีแล้วกันเดี๋ยวพี่ลืมพอตอนช่วงบ่ายสามผมก็โทรไปฮัลโหล พี่ครับผมนี่มาตามเรื่องนี้เขาสั่งลูกน้องเขาไว้ไงแกไม่อยู่แล้วบอกอ๋อพี่เรียบร้อยเลยครับ เขาสั่งไว้ว่า ได้เลยผมก็เลยถามว่าพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้มาได้เลยครับพี่เรียบร้อยผมจองคิวเรียบร้อยนะจบ ทีนี้พอผมไปอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ไปที่เดิมนั่นแหละเล่านานหน่อยนะใครอยากฟังฟังไปเรื่อยๆ <laughs> วันนี้เรามีหลายเรื่องนะครับผมขอเช็คนิดนึงนะฮะ คุณวิทูลเอกชนพี่บ่าวบอกว่าเอามีดพับไปต่างประเทศได้ไหมครับ กลับกันถ้าไปเที่ยวแล้วซื้อกลับมาได้ไหมได้ครับแต่ห้ามโหลดขึ้นไปบนที่นั่งผู้โดยสารครับเอาขึ้นไม่ได้ครับโหลดใต้เครื่องได้ครับ อย่าลืมนะฮะ <laughs> คุณโต้งก็สวัสดีครับแจ็คกี้แอมผมว่าถ้าเด็กหน้างานจัดการไม่ได้ต้องเรียกหัวหน้าเขามาลองคุยดูครับ ใช่ใช่ใช่ ทีเนี้ยเทรนกันมายังไงอ่ะโอเคไม่เป็นไรอันนั้นที่ผมเจอนะอ่ะโอเคผมเจอแปลกๆ2เคสนะครับแต่ที่ตม.ไม่เป็นไรปกติอันนั้นปกติเขารับเรื่องเขาถามปัญหาเขาพยายามจะบอกว่าต้องไปที่นี่แต่มีคนมาเคลียร์ให้ผมไงแต่ทีนี้อีกวันหนึ่งผมก็มาปุ๊บอ่ะโอเคครับผมมาย้ายวีซ่าครับอ๋อเนี่ยของพี่คนนั้นนะครับแล้วผมก็ไปพี่คนนั้นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคุณต้องไปที่สะพานใหม่นะ เอ้าเหรอครับพี่ผมไม่มีปัญหานะเพราะว่าเขาแบ่งงานกันวีซ่า half แรกอ่ะต้องไปทำที่สะพานใหม่แต่วีซ่า half สองอ่ะมาทำที่นี่เขาแบ่งงานกันอย่างนี้อ่ะโอเคไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่ประสานไปให้ทางสะพานใหม่และคิวพี่ไม่เป็นไรถือว่ากดคิวที่นี่เดี๋ยวไปที่นู่นเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เยสเค พี่มีค่าใช้จ่ายไหมไม่มีอ่ะ ในใบย้ายอ่ะพี่ก็ลงตามไปเนี้ยไม่มีอ่ะ ผมก็ไปที่แล้วผมก็ไปที่สะพานใหม่ ก็จะเชื่อมกับเหตุการณ์เมื่อวานอ่ะที่ผมไปที่ห้างที่สะพานใหม่ที่มันมีตม.แล้วผมก็ไปเจอพนักงานนั่นน่ะนั่นคือเรื่องของเมื่อวานที่ผมไปผ่าตอนเที่ยงอ่ะถ้าคุณไม่รู้คุณไปเชื่อมจักรวาลแรกเมื่อวานนะครับ ผมไปที่ตม.แล้วผมก็ลงเดินมาเดินซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละแล้วผมก็เจอ พนักงาน แบบนั้นนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรผมเล่าให้ฟังต่อพอไปที่ตม.นู้นเขาก็อ้าวพี่เนี่ยคนนี้ครับเรื่องนี้เรื่องนี้อ้อเดี๋ยวจัดการให้นะคะ จบทีนี้ สรุปบทความ นี่แหละ ทุกปัญหามีทางออกของพี่คนนี้ ของพี่ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมเขาแก้ปัญหาให้ผมอะ ถูกป่ะ นี่แหละแล้วเป็นอย่างเงี้ย เราจะอยากรู้จักคนแบบนี้เว้ย เราจะอยากแบบเฮ้ยคนแบบนี้เขาทำงานเป็นเขาไล่เคลียร์เขาใช่ปุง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 เลยเขารู้ปัญหาแล้วเขาแก้ให้ด้วยนะกูไม่ต้องย้อนกลับไปที่หนองคาย <laughs> แก้ให้เสร็จ มันถูกต้องตรงร่องตรงรอยไหมถามผมมันก็ไม่แต่มันทีใครทีเองอ่ะแก้ปัญหาให้อ่ะ มันก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้แหละจะให้ลูกค้าวิ่งไปวิ่งมาเหรอมันยากยกหูง่ายกว่าแล้วก็แก้กันมันมีเรื่องนี้เกิดที่กรุงเทพก็ยกหูแก้มีเรื่องนี้เกิดที่ด่านนู้นก็ยกหูแก้กันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตมันแก้ได้คนมันผิดพลาดได้ผิดพลาดแล้วก็แก้ไขไม่ใช่ผิดพลาดแล้วก็ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วก็นิ่งๆ เห็นไหมนี่คือความแตกต่างกันคนยุคผมเป็นแบบพี่คนนี้ <laughs> ไม่รู้สิผมเจอแต่คนอย่างเงี้ย แล้วผมก็เลยเป็นเรื่องแปลกใจมากว่าทำไมเพราะวานผมมาเจอคนกลุ่มนั้นน่ะ คนกลุ่มที่เขามาไม่ได้กับพี่ไม่ได้ค่ะนี่ก็ผิดกับพี่นี่ไม่ได้เลยกับพี่ แล้วไม่มีทางออกให้กูเลย นั่นแหละครับเป็นอุทาหรณ์หนึ่งนะฮะแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยระบบของรัฐอ่ะมันเริ่มพัฒนาไปแล้วเพื่อลดคอร์รัปชันเพราะอะไรเพราะไอ้การจองคิวนี่แหละเขาบอกหมดเลยนะคุณมาย้ายวีซ่าคุณมารายงานตัวคุณมานี่เขามีราคาขึ้นให้หมดเลยเว้ย เห็นไหมพอเขาแก้ตรงนี้โอกาสที่มันจะเกิดคอร์รัปชันโอกาสที่จะเกิดไม่มีใบเสร็จเป็นไปแทบจะไม่ได้แล้วยกเว้นเคสแปลกๆจริงๆอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่เคสปกติ ก็เหมือนเคสธนาคารแบงก์เลยอ่ะคุณไปขอเอกสารตัวนั้นเสียตังค์200ขอ statement ก็เหมือนเริ่มเหมือนเอกชนเขาเลย ด้วยหลักเนี้ย การคอร์รัปชันอะไรที่มันเกิดขึ้นใต้โต๊ะมันก็จะน้อยลงโดยใช้วิธีการแบบนี้นี่ผมก็มาอัปเดตให้พวกคุณฟังนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ คุณ CMK สวัสดีครับครูแว่นคุณแตงโมบอกว่าคิดว่าปัญหาคือเด็กยังไม่รู้ช่องทางประสบการณ์ยังน้อยหรือผู้จัดการเขาวิบงานมาไม่ดีเว้นช่องโหว่ไว้ด่าเด็กเป็นไปได้นะ แต่ผมก็ว่าแหละอย่างที่บอกอ่ะผมไม่ค่อยเจอนะแต่สุดท้ายผมเริ่มมารู้ว่า เหมือนการเรียง logic เนี่ยมันผิดพลาดอ่ะ การเรียง logic มันผิดพลาด เด็กหน้างานเข้ามารับหน้าลูกค้าผมเป็นลูกค้า ผมเจออย่างเงี้ยผมจะกลับไปไหม ถูกป่ะนั่นคือปัญหาของผู้จัดการด้วยนะว่ามึงทำยังไงวะคนรับงานเขาเอาเงินมาให้มึงอ่ะ เขาเอาเงินมาให้มึงอ่ะต่อให้สมมติเปลี่ยนเด็กใหม่นะ อ๋อพี่คะพี่ต้องทำนี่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 ค่ะอันนี้หนูทำไม่ได้นะคะพี่แต่พี่ต้องไปตรงนี้นะคะเดี๋ยวฮัลโหลนะพี่เดี๋ยวหนูถามหัวหน้าดูก่อนนะเจอเคสนี้เป็นไง ไอ้อย่างนี้กูยังเอาอ่ะเพราะถ้าเจอเคสแบบนี้นะอ๋อพี่แก้ไปสถานทูตค่ะเดี๋ยวพี่กลับมาหาหนูนะคะเดี๋ยวหนูไปทำนี่ต่อให้กูก็เอาเนี่ยเป็นเรื่องที่มันต้องแก้ปัญหาเนี่ยคนหน้างานต้องมีแบบต้องมีซูเปอร์ฮีโร่คนหนึ่งที่ไม่ต้องรู้ทุกอย่างอะมาปุ๊บอ๋อพี่มีเรื่องนี้นะไปนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเหมือนพยาบาลน่ะเข้ามาก็วัดความดันก่อนกินน้ำตาลวัดน้ำหนักอ๋อน้ำหนักแปลกๆน้ำตาลแปลกๆลงรายละเอียดด้วยก่อน นะครับแล้วก็เรียกหมออายุรแพทย์มาดูก่อนเลย ก็เล่าให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ แต่คุณฟังเป็นนิทานก็แล้วกันนะ เป็นเรื่องที่ผมไปเจอมาแล้วผมก็แบบ แปลกๆนะครับ สุดท้ายถ้าพวกเขาเหล่านั้นได้ขบคิดได้เก็บเรื่องพวกนี้ไป อนาคตเขาจะ เริ่มดีขึ้น เพราะว่าเขาสามารถ รู้ปัญหาแก้ปัญหาได้นะครับ หน้าที่ของพนักงานคือแก้ปัญหาให้ลูกค้า